ทุกคน บ่อปลาเรามีหอยเชอรี่ด้วยแหละ ดูนี่ มันวางแค่ช่วงหน้าฝนหรือว่ามันวางตลอดทั้งปีอะ ดู ข้างล่างนั้นก็มี ตรงนี้ก็ด้วย ดูนั่น นี่มีเยอะแยะเลย ต้นหม่อน หอยเชอรี่มาวางเยอะแยะขนาดนี้ อุ้ย มีอะไรกินไข่หอยเชอรี่ไหม ดูสิ สีสวยจัง โอ้ ฝนตกหนักแน่เลยคืนนี้ นี่ พอดีเองมาดูอะไรฮะ พริกวันนั้น สุกอีกเม็ดหนึ่งแล้ว เก็บไปเลย นี่ไอ้พวกเล็กๆ เขียวๆ ยังไม่สุก ทุกคนมืดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปแล้ว เลี้ยงปลาเสร็จแล้วเราก็ไปละ ไปพอดี เองจะอยู่เหรอ ข้าไปก่อนแล้วนะ ใครชอบกินหอยเชอรี่บ้างอะ ที่เขื่อนของน้า โอ้โห น้าบอกว่ามีหอยเชอรี่เยอะมากเลย แต่ว่ามันเป็นหอยเชอรี่แบบ มันเป็นแบบว่าไม่ใช่หอยเลี้ยงอะ มันเป็นหอยธรรมชาติ มีเต็มเลย เพราะว่าคนม้งเขาไม่ค่อยชอบกิน ไม่นิยมกินกัน ไปแล้วนะทุกคน ไปจริงๆ แล้ว บ๊ายบาย